สวัสดีครับ ผมวัดช่องพระบ้านนะครับผมมีพระมานำเสนอ10องค์นะครับผมเป็นพระราคาเบาๆหลักร้อยทั้งนั้นเลยครับผม เดี๋ยวผมมาเริ่มกันที่ พระหลวงพ่อแพรนะครับแพร 5,000 มีกล่องเดิมๆเลยครับนี่กล่องเดิมๆเลยครับ แพร 5,000 พ.ศ. 2534 นะครับเนื้อเกสรกับเนื้อใบลาน สวยเดิมครับสวยเดิม นี่ครับสวยเดิมๆครับ ด้านข้างนะครับนี่ จะมีตะกรุดทองคำนะครับด้านบนนะครับกระตุดทองคำ แล้วก็ นาคเงินอยู่ด้านใต้นะครับผม เปิดอยู่องค์ละ300 บาทนะครับผม ถ้าเอายกคู่เอา500นะครับ สนใจก็ทักกันมานะครับผมผ่านไปแล้ว2องค์ อันนี้เป็นปากน้ำองค์ที่1ครับปากน้ำรุ่น6ครับผมพระไตรปิฎกรุ่น6หน้าตาสวยๆเลยครับนี่ครับ หน้าตาสวยๆเดิมๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ องค์ที่1นี่ครับ สวยวิ่งวิ่งเลยครับ องค์ที่2นี่ครับ สวยๆเลยครับองค์ที่2นี่เป็นคราบ แกะออกจากกรอบสแตนเลสนะครับ วัดปากน้ำเอาองค์ละ200 บาทครับผม อันนี้เป็นเหรียญ หลวงหยดน้ำหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ปี22ครับนี่ครับผิวยังสวยๆเลยครับนี่ ผิวยังวิ้งวิ้งเลยครับ ผิวยังวิ้งวิ้งเลยครับ สวยครับ เหรียญนี้เอา300 บาทครับผม มาดู แล้วก็ เป็นเม็ดแตงครับปีเดียวกันครับปี22ปี22พระหนาปึ๊กเลยครับนี่ครับ ตัดสองขอบพระแท้ครับพระทุกองค์รับประกันแท้ครับ ประกันแท้ 100% ครับผมราคาเบาๆมาแบ่งปันกันครับ อันนี้เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อปานครับ มียันแบบนี้ด้วยครับนี่ มียันแบบนี้ผมไม่ทราบปีครับหลังเป็นเสาห้า หลังเป็นยันห้า นี่ครับ อันนี้เอา300ครับล็อกเก็ต อันนี้บอกราคายังอันนี้200นะครับอันนี้200 บาทนะครับปี22ปึ๊บ ต่อไปก็เป็นลีลา หลวงพ่อแพรพิมพ์เล็กครับ หน้าตาสวยมากครับหน้าตาชัดปึ้งเลย กล้องไม่ซูม นี่ครับ หน้าตาสวยมากหน้าตายังสวยมากเลยครับ ลีลาปี11ของหลวงพ่อแพรต้องหนาแบบนี้นะครับลีลา หลวงพ่อแพรปี11เนื้อแดง องค์ที่1หน้าตาสวยครับ ลีลาปี11หลวงพ่อแพรองค์นี้ก็หน้าตาสวยครับเต็มฟอร์มเลยครับ หนาๆแบบนี้นะครับ เนื้อแดง เนื้อแดง ลีลาพ่อแพรเอาองค์ละ300ครับผม เหรียญสุดท้ายเป็นเหรียญรับเสด็จหลวงพ่อคูณนะครับ รับเสด็จหลวงพ่อคูณ ผิววิ้งวิ้งเลยครับนี่ผิววิ้งวิ้งเลยครับ ผิวยังสวยอยู่เลยครับ เหรียญแท้นะครับเหรียญแท้ ผิวยังสวยอยู่เลยครับ เหรียญรับเสด็จเอา600 บาทครับผม พระแท้พระสวยนะครับเหรียญรับเสด็จเห็นนี่ครับ เอา600 บาทนะครับ สนใจก็ทักหรือโทรมาได้นะครับผมจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ แอดไลน์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ฝากติดตามกันด้วยนะครับสนใจก็ทักกันมาได้ครับผมขอบคุณมากครับ